การขายหรือว่าเศรษฐกิจตอนนี้หลายคนก็เริ่มกุมขมับแล้วนะคะแล้วก็รอฟังมาตรการจากทางภาครัฐด้วยเดี๋ยววันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยนะคะในภาคของการค้ากันบ้างค่ะกับคุณกลินสารสินนะคะท่านประธานกรรมการสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณกลินคะเริ่มต้นจากภาพรวมที่มันเกิดขึ้นตอนนี้เหตุการณ์ที่สมุทรสาครมันจะส่งผลกระทบต่อแวดวงการค้าหรือว่าเศรษฐกิจบ้านเรายังไงบ้างคะ
กลินครับ ก็กระทบแน่นอนอยู่แล้วครับแต่ข้อสำคัญเราต้องมาเวทดูว่าถ้าเผื่อเราปล่อยให้กระจายทั่วประเทศก็ยิ่งเดือดร้อนมากกว่านี้นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อวานผมมีการประชุมคณะกรรมการเปิดเมืองปลอดภัยนะครับที่ตอนนั้นเราอยู่คณะกรรมการเราเนี่ยก็ค่อยเปิดเมืองที่ส่งให้ศบคนะครับเมื่อวานเราก็คุยกันว่าเราต้องทำอะไรต่อไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องแรกเรื่องการสื่อสารของภาครัฐเนี่ยต้องชัดเจนและออกมาบ่อยๆนะครับไม่ให้คนกังวลอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับแต่การก็ตอนนี้เรื่อง
ค่ะ ค่ะ
จุดที่ระบาดต่างๆนะครับไม่เฉพาะสมุทรสาครนะครับที่จะเป็นเชียงรายหรือเป็นจังหวัดที่ไหนก็ตามเนี่ยที่เราเป็นห่วงเนี่ยก็ต้องมีควรจะมี active testing เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นนะครับโดยเร็วด้วยนะครับว่าเราได้รู้คนไหนเจ็บไม่เจ็บได้รู้ทันทีนะครับ
ค่ะ
ในแต่การก็ ผู้ประกอบการผมคิดว่าควรจะ ดำเนินการแบบปกตินะทั่วประเทศนะพูดถึงทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ
ให้ดูปกตินะแต่เรื่องมาตรการต่างๆที่รัฐบาลบอกไว้นะครับเรื่องการเดือดตกต่างๆนี่ควรจะเชื่อรัฐบาลมากๆเลยนะครับ
อืมค่ะ
ค่ะ
อืมครับ
เรื่องความสะอาดเรื่องอะไรต่างๆพวกนี้
ค่ะ
แต่ที
ตอนนี้ค่ะในพื้น่ที่สมุทรสาครเองเนี่ยค่ะมีการประเมินไหมคะว่าคาดการณ์กันว่าตัวเลขของภาคธุรกิจ
สมุทรสาคร ครับ
ค้าอาหารทะเลที่ได้รับผลกระทบเป็นรายวันเนี่ยค่ะเห็นบอกว่าวันละเป็นพันล้านเลยเหรอคะ
เมื่อวานทางบ้านประธานหอการค้า สมุทรสาครบอกไปแล้วครับ
ค่ะ
ก็ท่านประเมินว่าประมาณ1,000 ล้านต่อวันเนี่ยนะครับแต่ผมคิดว่ามันหลังจากนั้นแล้วมันมีเรื่องการหยุดงานต่างๆแต่ออฟฟิศต่างๆพวกนี้ต่างๆมันก็เดือดร้อนพอสมควรนะครับ
ค่ะ
กระทบพอสมควรแต่จริงๆแล้วตอนนี้เราก็สามารถทำได้ออนไลน์ได้นะครับเลยบอกอยากให้คนอยู่ในสมุทรสาครเนี่ย
ค่ะ
work from home ให้มากที่สุดนะครับ
อืมอืม
ค่ะ
แต่การก็ต้องดูด้วยว่าเรื่องแออัดเนี่ยสำคัญนะครับ
อืม
ที่ผมเป็นห่วงเรื่องคนติดมากกว่าตอนนี้
ค่ะ
เรื่องเศรษฐกิจผมว่าต้องตามมานะครับ
ค่ะ
เรื่องบาร์เรื่องผับต่างๆต้องควบคุมให้ดีนะครับอย่างเคร่งครัดด้วยนะครับ
อืม ครับ
เรื่องตอนนี้มีแรงงานที่ผิดกฎหมายมีจำนวนหนึ่ง นะครับตอนนี้เราต้องรีบตรวจด้วยพวกนี้ว่าเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืมอืม
ถือว่าเป็นการที่ดีที่เอาพวกนี้มาลงทะเบียนด้วย นะครับ
อืม
ถ้าบอกว่าจะไล่จับต่างๆพวกคนยิ่งหนียิ่งหนียิ่งเป็นปัญหานะครับอันนี้เป็นเรื่องที่เราคุยกันนะครับหลังจากนั้นแล้วก็มาประเมินผลที่ว่าเศรษฐกิจที่กระทบขนาดไหน
ครับ อืม
นะครับผมคิดว่าเรื่องตอนนี้เรื่อง priority แรกคือความปลอดภัย ของคนก่อนนะครับในสมุทรสาครและจังหวัดข้างเคียงนะครับ
แต่ทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยไปพบในส่วนของตลาดนะครับในภาพรวมเรื่องของเศรษฐกิจการค้าขายเองตลาดที่ว่าเนี่ยแล้วก็ภาพรวมใหญ่เนี่ยมันจะกระทบมากขนาดไหนครับตอนนี้
ก็คือณปัจจุบันนะถ้าเผื่อเราสามารถดูว่า จากตลาดกุ้งมาแล้วเนี่ยนะครับเขาคนนี้ไปไหนบ้างเนี่ยก็ลองเทรสตามพวกนั้นก่อนนะครับก็อย่าตระหนกตกใจว่าทั้งจังหวัดคงไม่ใช่งั้นนะครับ
ค่ะ
ก็ทำให้เศรษฐกิจมันยิ่งเสียหายนะครับผมคิดว่าถ้าเผื่อเราสามารถดูเฉพาะจุดๆไปก่อนนะครับแล้วก็ยิ่งดูจุดไหนที่เป็นจุดที่เปราะบางแล้วก็ คนเจ็บไปตรงไหนบ้างอันนี้ผมว่าต้องรีบดูถ้าข้าราชการก็อยากให้ดูทางด้านคนพวกเราทุกคนนะครับดูคนไหนที่มีผิดปกตินะครับก็รีบแจ้งหมอเลยแล้วพาไปหาไปโรงพยาบาลทันทีครับ
ค่ะ ค่ะก็คือเข้าใจว่าคุณกรินก็คือเป็นห่วงในส่วนของความปลอดภัยในชีวิตของประชาชนก่อนนะคะแล้วก็ไม่ต้องการจะให้มันมีการแพร่ระบาดออกไปมากกว่านี้ค่ะแต่ว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้ามาถามถึงในส่วนของหน้าที่หรือว่าความรับผิดชอบของทางสภาหอการค้าเองที่ดูแลในเรื่องของการค้าเศรษฐกิจเนี่ยนะคะถ้าเกิดมันระบาดอีกระลอกหนึ่งจริงๆเนี่ยเป็นการระบาดใหม่แล้วทำให้เราเนี่ยกลับไปย้อนต้องปิดเมืองปิดประเทศกันเหมือนเดิมเนี่ยมันจะต้องมีการเตรียมมาตรการในการรับมือยังไงบ้างอะคะ
เรื่องสื่อสารสำคัญเมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับ
อืม
คือคงไม่ใช่ปิดทั้งประเทศคงไม่ใช่นะครับ
ค่ะ
ปิดบางจุดเป็นงั้นนะครับผมได้มีการคุยกับทางหมอโรคระบาดนะครับหลายท่านก็
ค่ะ
แนะนำอย่างนี้นะครับซึ่งพวกนี้เราต้องความชัดเจนออกมาเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็เป็นอยู่ที่สบคด้วยแต่ขณะเดียวกันก็ผมอยู่ในสบสก็มีข้อเสนอแนะไปทางรัฐบาลเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็อย่าตื่นตระหนกสำคัญอย่าตื่นตระหนกนะครับ
อืม
ก็ไหนอยากไปเที่ยวก็เที่ยวได้แต่ social distancing นะครับ
ค่ะ
ครับ
ไปไหนที่ไม่ไปที่แออัดนะครับ
ค่ะ
เรื่องงานใหญ่ก็ขอยกเลิกก่อนได้ไหมนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่อยากจะให้ดูนะครับ
ค่ะ ค่ะฝากถึงผู้ประกอบการรายย่อยๆหน่อยค่ะที่ตอนนี้เนี่ยเริ่มรู้สึกกังวลแล้วอะค่ะ
ค่ะ
ผู้ประกอบการรายย่อยดูว่าธุรกิจอะไรด้วยนะครับ
ค่ะ
ธุรกิจรายย่อยที่อยู่ในสมุทรสาครที่เกี่ยวข้องมาโดนกระทบแน่นอนนะครับเดี๋ยวพวกนี้กำลังหาวิธีการที่จะเยียวยาทำไงได้บ้างนะครับ
อืม
ส่วนที่อื่นถ้ายังไม่กระทบก็อย่าตื่นตระหนกไปนะครับ
อืมค่ะค่ะก็ดูเป็นพื้นที่ไปนะคะ
ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ ค่ะในเรื่องของการค้าขายตอนนี้เนี่ยหลังจากพบว่ามีการแพร่ระบาดเกี่ยวกับตลาดค้าขายอาหารทะเลเนี่ยนะคะทำให้ประชาชนณตอนนี้เนี่ยไปเดินตลาดแล้วก็กังวลที่จะเลือกซื้ออาหารทะเลมารับประทานตรงนี้ทางสภาหอการค้าเองอยากจะให้ความมั่นใจกับประชาชนยังไงได้บ้างคะ
คงต้องดูนะครับว่าตอนนี้ ตลาดปลาตรงไหนนะครับแล้วปลามันขึ้นมาจากไหนได้บ้างในต่างพวกนี้นะครับเดี๋ยวผมก็ปรึกษาทาง ด้านประมงนะครับที่ทางหอการค้าที่เราดูแลเรื่องนี้อยู่
อืม
ว่าจะสร้างความมั่นใจได้อย่างไรพรุ่งนี้นะครับแล้วเราจะทำไงต่อนะครับ
ค่ะ ค่ะก็คืออยู่ในขั้นตอนการเยียวยานะคะ
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับมาดูกันครับ
ครับทีนี้มันก็มีอีกเสียงหนึ่งครับที่มองว่าโอ้โหถ้าเรื่องของการระบาดระลอกใหม่ที่ว่าเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นแล้วมันขยายวงกว้างรับกันไม่อยู่เนี่ยจะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมันหนักกว่าครั้งแรกมองยังไงครับเรื่องนี้
ผมอยากจะเพิ่งตื่นตระหนกนะครับ
อืม
อย่าเพิ่งตื่นตระหนกไปนะครับเพราะตอนนี้เราพอรู้ว่าอะไรคืออะไรทุกคนก็ ดูแล้วว่าอันนี้มันเกิดขึ้นจากนี่ก็ ระวังนะครับคือไม่ใช่เฉพาะ สมุทรสาครอย่างเดียวนะครับมีเชียงรายก็ตามในต่างเชียงใหม่ก็ตามเนี่ย
ค่ะ
อืม
ทุกคนตระหนักเรื่องนี้แล้วนะครับผมว่ามันคงไม่กระจายไปทั่วนะครับ
อืม
ค่ะ
แล้วก็
อืม
เพราะตอนนั้นที่เริ่มกันเฟสเรื่องไอ้เฟสแรก ระยะแรกที่ระบาดเนี่ยตอนนั้นทุกคนไม่รู้อะไรคืออะไร
ค่ะ
อืม
นะครับแต่ตอนนี้พวกเราเริ่มรู้แล้วนะครับเราก็รู้สาเหตุแล้วเป็นอย่างไรนะเพราะฉะนั้นรู้ต้นตอแล้วผมว่าเราควบคุมได้ครับ
อืม
ค่ะเห็นว่าบ่ายนี้จะมีประชุมเร่งด่วนเลยเป็นประเด็นนี้หรือเปล่าคะ
อืม
ประชุมอะไรนะครับ
มีทางของทางสภาหอการค้าจะมีร่วมประชุมกับทางภาครัฐไหมคะวันนี้หรือว่าภายในเอง
ขอภายในกันเองครับภายในกันเองครับ
อ๋อค่ะค่ะ
พอเราประชุมเมื่อวานไปแล้วครับเมื่อวานนี้
อืม
อ๋อค่ะก็คือเรื่องนี้
นะครับเราสื่อสารให้ภาครัฐเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อค่ะก็เข้าใจแล้วก็คือ
นะครับเดี๋ยวตอนบ่ายที่ผมอีกเรื่องหนึ่งแล้วเรื่องเยียวยาแล้ว
อ๋อค่ะก็จะเป็น
อืมครับ
นะครับเยียวยา
เรื่องการเยียวยา
เรื่อง SME นะที่ มีปัญหาเรื่องโรงแรมนะครับที่
อ๋อเป็นอีกประเด็นแล้ว
อยากได้ซอฟต์โลนต่างๆพวกนี้นะครับ
อืม ครับ
ได้ค่ะ
นะครับครับตอนนี้
มีการประเมินครับประเมินไปจนถึง
เราช่วยครับ
ครับโทษทีครับมีการประเมินไปถึงช่วงของสิ้นปีเลยไหมครับเพราะว่าช่วงจังหวะที่เราเกิดเรื่องตอนนี้เนี่ยมันก็คาบเกี่ยวเนาะใกล้จะช่วงของเทศกาลปีใหม่แล้วด้วยมีการประเมินว่ามันจะกระทบไปถึงตรงช่วงนั้นไหมครับ
ช่วงสิ้นปีนี้ที่เราแนะนำนะครับก็คือปลายปีเนี่ยถ้าเปิดเป็นไปได้อยากให้หลีกเลี่ยงที่แออัดนะครับ
ค่ะ
จะไปดูจุดพลุก็ดูได้ไม่เป็นไรแต่อย่าไปแออัดนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่เราแนะนำนะครับที่ไหนก็ตามที่แออัดนี่เราจุดเสี่ยงที่จะมีการติดเนี่ยก็อยากให้หลีกเลี่ยงนะครับ
ค่ะ
อืม
ได้ค่ะเดี๋ยวรอติดตามนะคะมาตรการเพราะว่าทางด้านของสภาหอการค้าเองเนี่ยก็ทำงานร่วมกับภาครัฐอย่างใกล้ชิดอยู่แล้วนะคะ
ครับ
ใช่ครับครับครับ
ขอบพระคุณคุณกรินนะคะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ในเบื้องต้นนะคะหลักใหญ่ใจความ